อันนี้ เราไม่ใส่ผักนะคะทุกคน เพราะว่าน้องฟุกุจะกินนำค่ะ เราผัดอย่างนี้เลย นี่ ผัดยากิโซบะของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน นี่ได้ตั้งหลายเมนูเลย นี่ เรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่จานเลยค่ะ นี่เมนูของเราผัดยากิโซบะค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ดูหน้าตาก็เป็นแบบนี้ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเมนูกันนะคะ ว่าวันนี้แม่น้องฟุกุทำอะไรกินบ้าง นี่ <laughs> เมนูก็จะมีอันนี้ นี่ย่างลิ้นค่ะ แล้วก็ผัดยากิโซบะนะคะ แล้วก็ปลาย่าง ปลาย่าง แล้วก็มีส้มตำกุ้งค่ะ ไม่ใช่กุ้งสดกุ้งลวกนะคะ นี่เมนูของเราวันนี้ค่ะ เมนูตอนเย็น นี่ไผยังบ่ทันได้มีเมนูค่ะ มาค่ะกินข้าวด้วยกันค่ะ นี่ <laughs> อาหารเย็นก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เมนูอาหารเย็นของเรา กินหมดไหมเนี่ย โอเค